โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมา อยู่ที่เขาสวนกวางนะครับตอนนี้เราอยู่สถานีที่6นะฮะ ตอนนี้เราอยู่สถานีที่6นะครับก็คือสถานี จระเข้เผือกนะครับแล้วก็ สถานีฮิปโปนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของสถานีนี้กันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะโอเคไปดูเลยครับ โอเคครับเมื่อกี้สถานีที่4นะครับเป็นสถานีเสือนะฮะ เป็นสถานีเสือนะครับแต่ว่า มันอยู่ใกล้ๆกับสถานีที่5นะครับผมก็เลยมาสถานีที่5เลยนะฮะสถานีที่5ก็คือจระเข้น้ำเค็มนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูจระเข้นะครับ จระเข้จระเข้จระเข้อยู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันครับว่าเป็นยังไง
ผลไม้พืชผลต่างๆไม่คือสิ่งมีชีวิตหรอ
นะ โอ้ฮิปโป
แอบมันแอบ
โอ้ นี่ครับ มาซ่อนอยู่ไม่ให้คนเห็น
โอ้โหตัวมันใหญ่
สถานีนี้ก็คือฮิปโปนะฮะฮิปโปโปเตมัสนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็คือฮิปโปโปเตมัสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไร จระเข้ ไหนจระเข้อยู่ไหนวะ โอ้นั่นคือจระเข้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือจระเข้นะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ สถานีที่5แล้วนะครับสำหรับเขาสวนกวางนะครับตรงนี้ นะครับ เรามาอยู่สถานีที่5กันแล้วครับทุกคนนะครับ รถก็จะจอดอยู่ที่นั่นนะครับรถก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะครับ รถก็จะจอด ก็ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคือทุกจุดเนี่ยรถจะจอดทุกที่นะครับเราสามารถลงเที่ยวทุกจุดได้เลยนะครับ ลงเที่ยวทุกจุดได้เลย นะครับนี่ฮะตัวหนึ่งครับ นี่ฮะ โน้นครับอยู่ตรงนี้ฮะนี่ครับ นอนอยู่นี่ฮะ นี่ฮะบรรยากาศนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับนู่นฮะรถก็จะขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับทุกคน รถก็จะขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับนี่ก็มาจอดตรงนี้สถานีที่5ต่อไปจะเป็นสถานีที่6สถานีที่6ก็จะเป็นกวางนะครับนะฮะเป็นกวางตรงนี้จะเป็นฮิปโปมีจระเข้นะครับสถานีที่5ก็สามารถเดินดูบรรยากาศกันได้เลย นะครับ นี่ครับ ฮิปโปโปเตมัสครับตรงนี้ฮะนี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นฮิปโปนะครับทุกคน ฮิปโปโปเตมัสแคระนะครับ ตรงนี้นะฮะ FC ทุกท่านนะครับใครมานะครับ ก็แวะมาชมได้บรรยากาศดีครับร่มเย็นนะฮะ นะครับถ้าให้แนะนำให้ มาหน้านี้ครับหน้าหนาวนะครับเพราะว่าบรรยากาศไม่ร้อนนะครับ ถ้ามาหน้าร้อนนี่ก็ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านแล้วกันนะครับนะฮะส่วนตัวผมชอบมาหน้าหนาวนะครับเพราะว่ามาขึ้นเขาประมาณนี้นะครับ ขอให้บรรยากาศเย็นๆนะครับสบายๆนะฮะไม่ร้อนนะครับ เนี่ยเขาจะทำเป็นปูนเป็นอะไรไว้อย่างเงี้ยครับสวนสัตว์นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศสวยงามครับนะ
ตัว
นี่
ไปลงข่าวไหม ไปถ่ายนางไปถ่ายในเบ
โอเคครับสำหรับสถานีที่6นะฮะ ก็ เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับนะฮะก็เดี๋ยวเราจะ ไม่ใช่สถานีที่6สิสถานีที่5นะครับสถานีที่5นะโทษทีนะครับเมื่อกี้นะฮะก็คือเป็นสถานีจระเข้เผือกกับฮิปโปนะครับ ฮิปโปโปเตมัสนั่นเองนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานีต่อไปกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคไปดูกันเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา นะฮะ ตอนนี้นะครับถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนี่ผมก็ว่าผมจะร้อนมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เผอิญมันเป็นหน้าหนาวเนาะ นะครับบรรยากาศมันก็เลยโอเคอยู่นะครับสำหรับการเดินนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูสถานีต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะพาทุกคนมาดูจระเข้นะครับ ใครเห็นบ้างครับตอนนี้ ใช่ครับแชร์ จระเข้จระเข้
แต่อ๋อ
<laughs>
มันย่านสารวันตัวเด็กมาอยู่ทั้งโค้ง
อ๋อ
นั่นน่ะเมื่อตาแล้ว
อ๋อ
มันย่านสารวันตัวเด็ก
<laughs>
สารวันไก่ท้อง
จระเข้ครับทุกคน นี่คือจระเข้ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่ฮะจระเข้ครับนี่ปากครับนอนอยู่ในร่มนะฮะ เขาปีนขึ้นมานะครับโอ้เขาปีนขึ้นมาได้ไงฮะตรงนี้ ดูครับเขาปีนขึ้นมานะครับนี่นะครับ นี่นะฮะจระเข้ครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับบ่อจระเข้ครับ เรามาอ่านชื่อกันครับว่าคืออะไร จระเข้น้ำจืดนะครับนี่คือหน้าตานะครับ จระเข้น้ำจืด นะฮะ นี่ครับนี่ก็เป็นประวัตินะครับจระเข้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะนู่นครับตัวหนึ่งครับลอยอยู่นู่นครับ นี่ตัวหนึ่งครับลอยอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เนี่ย โอ้ยสุดยอดมากครับ
จระเข้
จระเข้
โอ้ตัวเดียว
นะฮะ นี่บรรยากาศครับทุกคนบรรยากาศ โอ้ร่มรื่นครับบรรยากาศร่มรื่นมากครับ นี่ บรรยากาศร่มรื่นนะครับนี่ฮะดูถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูกันว่าบรรยากาศมันร่มรื่นขนาดไหนนะครับ นี่บรรยากาศร่มรื่นมากนะ
สถานีจระเข้
เนี่ยครับจระเข้นะครับ ไปครับดูบรรยากาศกันต่อครับนี่ครับบรรยากาศ โอ้ สวยงามครับ
กี่ตัว
เนี่ย
กี่ตัว
บรรยากาศธรรมชาตินะครับเก็บบรรยากาศเก็บธรรมชาติมาฝากทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับหรือใครที่เคยมาแล้วนะครับสวนสัตว์เขาก็จะทำการปรับปรุงใหม่ๆนะครับ เรื่อยๆในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือฮิปโปโปเตมัสครับทุกคน เนี่ยตรงนี้ครับนอนอยู่ในร่มครับตรงนี้ เล่นน้ำแล้วก็จะนอนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูครับว่า สถานีนี้นะครับที่5มีอะไรอีกไหมน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนั้นก็จะมีซุ้มอาหารนะครับให้เราซื้ออะไรกินด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีอะไรครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมี มีอะไรบ้างครับนี่มีต้นกล้วยครับทุกคน เนี่ยอันนี้มีต้นกล้วยครับ นี่เขาเรียกปลีกล้วยครับเนี่ย นี่ครับ ไปดูครับตรงนี้ก็จะมีซุ้มให้นั่งเที่ยวพักเรื่อยๆนะครับ มาแล้วไม่ต้องห่วงครับมีสุขามีอะไรให้ตลอดระยะ ตลอดทางนะครับนี่ฮะ นี่ครับมีสุขามีอะไรให้ตลอดทางนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเข้าห้องน้ำนะครับสะดวกสบายมีทุกจุดครับผม เดี๋ยวอันนี้มีอะไรครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในอุโมงค์ครับ อ๋อ
มีหลายตัวเลยอ่ะ
มีอะไรอีกครับ มีอะไรบ้างมาดูกันครับ
นี่ไงพ่อตัวนี้ไง
ตัวอะไรครับ
ตัวอะไร
ไม่เป็น
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ดูใกล้เลย
มีอะไร
นี่ไง
มันยืน
นะครับมันอยู่ในหลุมฮะ
มันยืนพ่ออุ้มอยู่ใน
ครับ
เฮ้ยมัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ ตรงนี้มีอะไรอีกไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับว่ามีอะไร อ๋ออันนี้จะเป็น
ถ้าเป็นมันจะเห็นมันยืนอยู่เลยอ่ะ
meerkat นะครับทุกคนนี่ฮะ เขาเรียก meerkat นะครับตรงนี้ meerkat นะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับนี่ฮะตัวเป็นๆครับ
พี่เบิร์ก
นู่นครับ
มันขุดทราย
meerkat นะครับ ตรงนี้มันจะขุดนะครับเป็นรูนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นดินทรายนะครับ เขาไว้ให้ขุดนะครับหน้าตา ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับนะทุกคนเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะ
ตัวนี้โชว์ใหญ่เลย
นี่นะตรงนี้นะ
ใหญ่เลย
นั่งนะครับ นี่นะ meerkat ครับผม
ลองเข้าไปดูสิ
มันมาจริงด้วยว่ะ
ไหนอ่ะ ตอนนี้แหละ
Meerkat meerkat นะครับ ภาษาบ้านเราก็คือแม่แมวนะครับ <laughs> ไม่รู้แปลถูกไหมนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับเดี๋ยวเราไปดูทางเข้ากัน เนี่ยทางเข้า ดูครับว่ามีอะไรบ้าง meerkat meerkat อันนี้จิงโจ้แดงครับเราสามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้ ตรงนี้ปิดปรับปรุงนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซน meerkat เหมือนกันนะครับ
พ่อมันยังไม่อยู่ทุกกว้าง
จิงโจ้แดงนะครับนี่หน้าตาจิงโจ้แดงครับเดี๋ยวไปดู จิงโจ้แดง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปดูกันครับว่ามีตรงไหนนะฮะ อันนี้ก็คือเต่านะครับ
สวัสดีครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เต่าซูคาต้านะครับ
โอ้เข้าไปก็เข้าไปได้
นี่เต่าซูคาต้า
เข้าไปแล้วออกมาไม่ได้
เข้าไปทำไมล่ะ
เข้าไปดูมัน
ตรงนี้เขาปิดเขาไม่ให้เข้ามาดูมันร้องเลย
เนี่ยอันนี้หน้าตานะ
โอ้โหจะตกเลย
ปกติก็จะเข้ามาได้
จะตก โอ้ย ไม่เจอ
จิ้งจอกทะเลทราย จิ้งจอกทะเลทรายจิ้งจอกทะเลทราย
มาเมย์อ้วน
ให้ลูกต่อเลย
ไปดูต่อครับ ดูจิงโจ้แดงกันครับว่าอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวตามดูจิงโจ้โอ้โหป่าเยอะมากครับทุกคน ป่า
พอหาเจอนะแม่
นี่มันกำลังกินอะไร
จิงโจ้แดงครับเดี๋ยวไปดูจิงโจ้แดงกันอันนี้อะไร
เฮ้ยมันกำลังกินอะไรอ่ะ
ให้รักหิน
กินอาหารเฮ้ยหนูเห็น
โอ้
ข้างป่องเลย
อยู่ตรงนี้ถึงจะเห็น
ไอรักหิน
เนี่ย
นี่ดูคนนึงก็มีเห็นไหมข้างบนน่ะ
ไหนเฮ้ยมันนอนอยู่ไม่เห็น
เฮ้ยมันอ้าปากเหรอ แม่ตาฝาดหรือมันอะไรเนี่ย ใช่ไหมลูก
ใช่ไม่เห็น
หรือมันเป็นคางของมัน
ข้างกันเหรอ
ไม่เห็นนะค่ะ
แม่ตกใจไหมว่ามันอ้าปาก
นี่ไงครับข้างบนนี่ไง
แม่ตาไม่ดี
ไอรักหินไอรักหิน
มันชอบอยู่ในโขดหิน
อันนี้เขา
บรรยากาศครับร่มรื่นมากครับทุกคน ดูฮะเหมือนเราขึ้นไปภูเขาดีๆนี่เองนะครับ
อยาก
นะ
ไปต่อ
เหมือนกับเราค่อยๆเดินขึ้นมาในเขาเหมือนปีนเขาอะครับ
ถือไปด้วยแล้วพี่ดี
นะฮะ
ถือด้วย คล้องแขนก็ได้ถ้าไม่ใส่
นี่ครับโอ้โหธรรมชาตินะครับทุกคนนะครับ สวยงามครับโอ้โห เขาก็ทำไว้ได้ดีมากนะครับเขาก็ไม่ทำลายธรรมชาตินะ ก็คือ ทำสวนสัตว์ให้เหมือนกับ อยู่ในป่าจริงๆครับนะ เนี่ยฮะ ทำสวนสัตว์เหมือนให้อยู่ในป่านะครับก็คือไม่ได้บุก ไม่ได้ทำลายธรรมชาติ นะครับ ก็คืออาศัยอยู่ร่วมกันกับธรรมชาตินะครับตรงนี้คือ อันนี้เต่าเหลืองหรือเต่าขี้ผึ้งนะครับอยู่ เนี่ยครับนู่นฮะอยู่ นู่นฮะอยู่ไกลๆนู่นครับ
พ่อหนูเห็น
นี่ฮะ
เนี่ยอยู่ใต้ขดอยู่ใต้
นี่ฮะตรงนี้เลยครับทุกคน
ต้นไม้เห็นไหม
นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดนะครับ ที่พักที่เดินขึ้นมาได้แต่ละที่นะครับนี่ฮะ สามารถเดินมาได้ คือทุกที่มันสามารถเชื่อมต่อกันนะครับใครสามารถเดินมาก็เดินมาได้นะฮะนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะนี่ก็คือเต่านะครับ อันนี้คือเต่าหวาย นี่นะเต่าหวายนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เต่าหวายนะ อยู่เต็มเลยนะครับ โอเคครับและตอนนี้เราก็มาอยู่สถานีที่ 6 แล้วนะครับมาดูกันครับว่าสถานีนี้จะมีอะไรกันบ้างให้เราดูนะครับแล้วก็มีอะไรน่าสนใจนะครับโอ้โหบรรยากาศดูฮะดูบรรยากาศทางลงครับทุกคนโอ้โหสุดยอดนะครับ นะร่มรื่นครับนะฮะไม่ร้อนนะครับสำหรับการเดินนะครับนะฮะ อากาศเย็นสบายนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเหมือนเราปีนธรรมชาติขึ้นมานะฮะโอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสถานีนี้มีอะไรกันบ้างไป